อันนี้ก็เป็นถ้วยที่เขาไว้ชงชานะคะ เป็นพวกเครื่องสังคโลกเก่าๆดินเผางานละเอียดสวยงามมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นเหรียญ เป็นเหรียญที่เขาใช้สำหรับเป็นเงินแลกเปลี่ยนซื้อของกันในยุคนั้นนะคะ แท่งหินอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วหัวรูปปั้น สวยงามมากเลยค่ะทุกคน แต่แนนไปเตะตาอยู่อย่างหนึ่ง อยากให้ทุกคนได้เห็นมาก คือมันมีมาตั้งแต่ยุคสมัยแบบพันปีมาแล้วนะคะ เราเข้าไปเห็นคือแบบ โอ้แม่เจ้า มันคืออะไร เขาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะคะอันนี้ อันนี้ไม่ทราบจริงๆเลย <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วกับแนนนะคะ สบายดีกันไหมเอ่ย วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสมากเลยค่ะที่นี่ที่บาร์เซโลนาที่สเปนเมืองที่แนนอยู่คือเมืองตอเดรานะคะ แต่วันนี้อากาศดีแนนก็เลยพาทุกคนมาชมสถานที่โบราณยุคโรมันกันค่ะ มากันเลยจ้านี่ก็มีลานจอดรถสะดวกสบายนะคะสำหรับคนที่เดินทางไกลมาจากต่างจังหวัดในเมืองบาร์เซโลนา มีสถานที่แคมปิ้งด้วย อันนี้ก็เป็นป้ายบอกวันเวลาเปิดบริการ ซื้อตั๋วค่าเข้านะคะ หก ยูโร คนละ สองร้อย บาทไทยนั่นเอง อันนี้ก็เป็นป้ายบอก คิว อาร์ code นะคะ ในสถานที่ต่างๆที่เราเข้าไปข้างในเนี่ยค่ะ มันจะมี คิว อาร์ code ให้เราได้สแกน แล้วก็เหมือนมีมัคคุเทศก์พูดให้เราฟัง เป็นมันจะมีหลายภาษานะคะ ทั้ง ทั้งภาษาฝรั่งเศส ภาษาคาตาลุญญา แล้วก็ภาษาสเปน ภาษาอังกฤษค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวแนนพาเดินเข้าข้างในจ้ะ ด่านแรกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงนี้เลยคือประตูเมืองนั่นเอง ด่านประตูทางเข้า อันนี้คือซากที่เหลือนะคะ ไม้ป้ายเมื่อกี้มันจะเป็นเหมือนรูปร่าง โครงสร้างที่สมบูรณ์แบบในเมื่อก่อน ก็คือเป็นรูปร่างโครงสร้างที่สมบูรณ์แบบในอดีตนั่นเลยค่ะ แล้วเราก็เดินเข้ามา มันจะมี เราก็เดินไปฟังมัคคุเทศก์ในโทรศัพท์พูดไปสาธยายไปนะคะบรรยากาศชิลๆแดดจ้าลมดี เป็นสถานที่สวยงามมากค่ะ อันนี้คือซากปรักหักพังที่ยังหลงเหลืออยู่ แล้วก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่ได้ขุดพบนะคะ ในอยู่อยู่ในละแวกบริเวณเดียวกันเลย อันนี้ก็ดีกว่าเดินกันเป็นกลุ่มเพื่อที่จะฟังมัคคุเทศก์แค่คนเดียวเล่าให้ฟังเรื่องสถานที่ต่างๆนะคะ เดี๋ยวแนนจะพามาทำให้ดูการสแกนบาร์โค้ดอย่างนี้เลยค่ะ
You've gone back over two thousand years. This is holy ground you're standing on. You're joining the procession of Empuritans, carrying offerings to the sanctuary. Or maybe the crowd of foreigners that are crossing the wall, eyes fixed on the temples that look over the city from the Acropolis. You can't see the gods, but you can feel their healing presence beyond the altars and columns. You feel grateful. The bearded god granted you your prayer. You walk up the stairs,
ก็จะประมาณนี้นะ คะแนะนำ
carrying your offering, a cockerel
ว่าให้ชาร์จแบตมาให้ เต็มหรือพกแบตสำรองมาด้วยนะคะ
tightly under your arm.
เพราะว่าเราจะ
Soon you'll feel the water cleansing you.
ต้องฟัง
Your pain is long gone.
มัคคุเทศก์ เล่าไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ
You're cured.
คือสถานที่นี้มันใหญ่มากกว้างมาก เดินกันแบบ คือต้องพกน้ำไปด้วยนะคะ เวลาเดินคือเราจะได้เดินจิบๆน้ำไป คือสวยค่ะ เดี๋ยวแนนจะพาไปชมทั่วๆเลย อ่า ไปดูกันเลยค่ะและนี่ก็เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่แนนยืนอยู่ตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นร้านค้า แล้วก็บ้านเรือนของคนต่างๆที่มาอาศัยอยู่ในบริเวณละแวกแถวนี้ มีการค้าขายตรงนี้กัน แล้วก็จะมีเหมือนแอ่งน้ำบ่อน้ำที่เขาขุดเอาไว้สำหรับรองรับน้ำฝนเอาไว้ใช้ด้วยนะคะสำหรับหมู่บ้านตรงนี้ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้แนนก็ยืนอยู่ในบริเวณซากปรักหักพัง แถวนี้สวยงามมากเลยค่ะ ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่บนเนินเขาและตรงนู้นก็เป็นทะเลค่ะ สวยมากวิวก็สวยค่ะวันนี้
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot In front of the other. Ah, so far is the echo. Where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better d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 ay.
Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live a better day.
เดี๋ยวแนนจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมหมู่บ้านอีกที่หนึ่งที่ยังคงมีผู้คนอาศัยอยู่ณตอนนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่อีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆกับที่เราไปกันเมื่อกี้นะคะ กำแพงแล้วก็บ้านเรือนก็ยังคงสภาพดีอยู่ แล้วก็ยังมีผู้คนอาศัยอยู่นะคะ ก็จะเป็นคนในพื้นที่นี่แหละค่ะ จะสังเกตได้ว่าที่นี่นะคะ บ้านเรือนทุกอย่างก็จะประดับกำแพงก่อด้วยปูนแล้วก็ก้อนหิน ซึ่งแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่มาตั้งกี่ร้อยปีมาแล้วนะคะ ตรงนี้ แต่ณปัจจุบันนะคะ ก็ยังมีเหมือนกับมีห้องเช่าอพาร์ตเมนต์เช่าอยู่ที่นี่นะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่กำลังจะเดินทางไปเยี่ยมชม ก็จะมีร้านอาหารข้างในด้วย แล้วก็มีร้าน gift shop ขายของชำร่วยต่างๆ เล็กๆน้อยๆ